สวัสดีค่ะคุณผู้ชมคะเคลียร์คัดชัดเจนค่ะกับเดชนันทิยาจิตตโสภาวดีนะคะสภาสังคมสงเคราะห์แห่งประเทศไทยในพระบรมราชูปถัมภ์กำลังจะมีการจัดงานวิ่งการกุศลค่ะและครั้งนี้พิเศษมากๆจริงๆนะคะเพราะว่าถือว่าเป็นครั้งแรกในรอบ 65 ปีเลยนะคะนั่นก็คืองาน BUDDY RUN TWO HEART TOGETHER 2 หัวใจไปด้วยกันค่ะในวันที่ 25 พฤษภาคมนี้นะคะด้วยความพิเศษนี้วันนี้จะมาติดตามรายละเอียดกันค่ะว่าจะเป็นอย่างไรกันบ้างรวมถึงงานวิ่งในครั้งนี้จะมีส่วนในการสนับสนุนภารกิจสำคัญของสภาสังคมสงเคราะห์แห่งประเทศไทยในพระบรมราชูปถัมภ์ในด้านไหนอย่างไรบ้างพูดคุยกันกับแขกรับเชิญของเราทั้งสองท่านนะคะท่านแรกดร.วรรณปรียาโลหะวัฒนกุลค่ะรองประธานสภาสังคมสงเคราะห์แห่งประเทศไทยในพระบรมราชูปถัมภ์และท่านที่สองคุณธิดารักษ์สัจจพงษ์นะคะเลขาธิการสภาสังคมสงเคราะห์แห่งประเทศไทยในพระบรมราชูปถัมภ์สวัสดีทั้งสองท่านค่ะสวัสดีค่ะขออนุญาตเรียกพี่ปูกับพี่อ๋อยนะคะ
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ ค่ะยินดีค่ะ
ค่ะ
ค่ะก่อนอื่นเลยเนี่ยทำความรู้จักกับทางสภาสังคมสงเคราะห์กันก่อนนี้ว่าหลายท่านน่าจะรู้จักแล้วก็ได้รับทราบภารกิจแต่วันนี้อยากให้ได้ช่วยเน้นย้ำนะคะว่า สภาสังคมสงเคราะห์แห่งประเทศไทยในพระบรมราชูปถัมภ์เนี่ยมีที่มาที่ไปเป็นยังไงคะ
ค่ะสภาสังคมสงเคราะห์แห่งประเทศไทยในพระบรมราชูปถัมภ์นะคะชื่อก็บ่งบอกอยู่แล้วนะคะเราได้รับพระกรุณาธิคุณจาก พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่9นะคะพระองค์ท่านทรงเป็น อยู่ในราชูปถัมภ์ของพระองค์ท่านนะคะแล้วก็ได้รับ สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์นะคะท่านเป็นประธานกิตติมศักดิ์ให้กับสภาสังคมเรานะคะภารกิจในส่วนสภาสังคมเราเนี่ยเราก็จะ เน้นด้านการสงเคราะห์สนับสนุนและส่งเสริมนะคะด้านการสงเคราะห์เนี่ยเราก็จะมีการสงเคราะห์ไม่ว่าจะเป็นเรื่องอาชีพนะคะเรื่องการศึกษาหรือแม้แต่การกินอยู่เป็นอยู่นะคะแล้วก็ส่งเสริมก็เหมือนกันค่ะส่งเสริมอาชีพส่งเสริมการศึกษานะคะ สำคัญเลยเนี่ยเรามีโครงการเยอะแยะมากมายเลยนะคะโครงการต่างๆที่เรา รณรงค์ในการที่จะร่วมทำบุญกับสภาสังคมเนี่ยเราจะช่วยในหลากหลายภารกิจมากมายเลยนะคะไม่ว่าจะเป็นคนพิการผู้ด้อยโอกาสนะคะผู้สูงอายุเด็กเยาวชนทุกอย่างเลยนะคะ ยิ่ง โครงการที่พิเศษมากๆเลยคือโครงการน้ำพระทัยพระราชทานของสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์นะคะซึ่งตรงนี้เนี่ยเราก็จะช่วยเหลือ บุคคลทั่วไปเลยเน้นตั้งแต่เราเนี่ยจัดงานวันแม่นะคะแล้วเราเองเราก็ นำเงินทุนเกล้าถวายพระองค์ท่านพระองค์ท่านก็พระราชทานคืนกลับมาบอกว่าให้เราเนี่ยนำไปช่วยเหลือผู้ด้อยโอกาสที่เรื่องอาหารการกินที่กำลัง ไม่มีที่อยู่อาศัยหรือขาดแคลนเรื่องอาหารการกินตรงนี้เป็นจุดเริ่มต้นของโครงการน้ำพระทัยพระราชทานนะคะซึ่งตรงนี้เนี่ยก็จะเป็นจุดหลักที่เราจะช่วยเหลือทั่วประเทศนะคะเพราะว่าเราเนี่ยมี ภาคต่างๆของเราทั่วประเทศนะคะผู้ที่จะเป็นจิตอาสาในการช่วยเหลือเรานะคะแล้วก็เราจะมีเชฟจิตอาสาทั่วประเทศเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยตรงไหนก็ตามที่เกิดภัยพิบัติ
ค่ะ
หรือ เหตุเพศภัยอะไรต่างๆนานาเนี่ยเราจะลงพื้นที่ก่อนเลยนะคะเราจะลงพื้นที่ในการไปช่วยเหลือทางด้าน ความถุงยังชีพหรืออาหารการกินหรือช่วยเหลือผู้ที่ ไปช่วยเหลือเขาอีกทีหนึ่งเราจะเป็นโครงการน้ำพระทัยที่ไปตั้งโรงครัวโดยเชฟจิตอาสาของเรานะคะนอกจากนี้เราก็จะมีทุนการศึกษาทุนพระราชทานทุนจากผู้อุปการะคุณทั้งหลายนะคะเราก็จะมีทางด้านของ การจัดหารายได้ในการที่จะไปส่งเสริมคนที่ด้อยโอกาสในด้านต่างๆคนพิการด้วยอะไรด้วยอย่างเงี้ยนะคะค่ะซึ่งเราก็มีภารกิจมากมายนะคะในส่วนของสภาสังคมสงเคราะห์เราอะค่ะ
ค่ะ ซึ่งภารกิจที่มากมายตรงนี้แน่นอนต้องอาศัยทุนทรัพย์นะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยงานวิ่งการกุศลในครั้งนี้จึงเกิดขึ้น
ค่ะ ใช่ใช่
แต่ว่าขออนุญาตเรียนถามก่อนเลยว่า นี่เป็นครั้งแรกในรอบ 65 ปีเลยนะคะทำไมครั้งนี้ถึงจัดงานวิ่งนี้ขึ้นมาคะ
ใช่ค่ะ ค่ะ สภาสังคมเรา 65 ปีแล้วเนาะค่ะแล้วเราก็ จัดมีวัตถุประสงค์หลักในคือเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวแล้วก็ได้รับแรงบันดาลใจจากสมเด็จพระราชินีของพวกเราเองนะคะที่พระองค์ท่านเนี่ยให้ความสำคัญในด้านกีฬาและการออกกำลังกายด้วยพระองค์ท่านจะ
ค่ะ
มีพระปรีชาสามารถในด้านกีฬาหลายหลายอย่างที่เราเห็นกันอยู่นะคะก็เป็นแรงบันดาลใจที่ทางสภาสังคมเรานะคะที่จะนำมาในการที่จะเป็นสื่อในการที่จะเชิญชวนคนไทยออกกำลังกายนะคะแล้วก็ร่วมทำบุญกับพวกเราด้วยนะคะค่ะก็จะเป็นเหมือนเป็น เขาเรียกอะไรเป็นแรงบันดาลใจที่จะทำให้ทางเราเนี่ยในการที่จะระดมทุนนะคะซึ่งการจัดงานครั้งนี้เนี่ยนอกจากที่พี่อ๋อยพูดไปเมื่อกี้ว่าเราจะช่วยเหลืออะไรต่างๆนานาแล้วสำคัญที่สุดเลยเนี่ยคือเราจะระดมทุนในการช่วยเหลือ เด็กเยาวชนที่เรียนโรงเรียนตชด.ทั่วประเทศซึ่งอยู่ห่างไกลนะคะซึ่ง กรมสมเด็จพระเทพพระองค์ท่านดูแลโรงเรียนตชด.ตรงนี้อยู่แล้วนะคะซึ่งทางเราก็ ทูลพระองค์ท่านว่าเราจะระดมทุนในการช่วยเด็กโรงเรียนตชด.ให้มีโอกาสในการศึกษามากขึ้นค่ะแล้วก็เขาอยู่ชายขอบเนาะเขาอยู่ไกลอะไรอย่างเงี้ยค่ะให้มีโอกาสทางด้านการศึกษาเพิ่มมากขึ้นสภาสังคมเองเราก็อยากจะมีส่วนในการที่จะสนับสนุนน้องๆในการที่จะให้มีโอกาสในการสร้างชาติให้เราด้วยอะค่ะค่ะ
ค่ะ
ค่ะ
งานในครั้งนี้เนี่ย Buddy Run to Heart Together สองหัวใจไปด้วยกันทำไมจะต้องเป็นสองหัวใจคะอันนี้มีที่มาที่ไปของชื่องานนี้ยังไงคะ
ค่ะ ค่ะ ท่านรองปูเป็นคนคิดนะคะชื่อนี้นะคะสองหัวใจไปด้วยกันนะคะ
ค่ะ
ก็จะเป็นในส่วนของที่ เราเน้นในการที่จะเชิญชวนในการที่จะเชิญชวนคนออกมาจูงมือกันออกมาจูงมือคนในครอบครัวจูงมือ คู่รักคนรักลูกหลานหรือเพื่อนบ้านหรือเนี่ยในการที่จะมาร่วมกันในการ ออกมาออกกำลังกายด้วยกันมาทำบุญร่วมกันนะคะแล้วก็จะเป็นการที่ จูงมือกันไปเน้นในสุขภาพนะคะแล้วก็ไปร่วมทำบุญด้วยกันให้เต็มส่วนเลยนะคะค่ะ
ค่ะ ค่ะแล้วดร.ปูล่ะคะในฐานะที่เป็นคนต้นคิดของชื่อ
ต้องให้ท่าน รองปูพูดเป็นคนคิด
ค่ะ
โครงการนี้ค่ะ
ค่ะ
จริงๆเราอยากจะทำอะไรร่วมกันกับกันอยู่แล้วนะคะคือจริงๆไปคนเดียวมันเหงาถ้าสมมุติว่าเรามีเพื่อนไปเราไปวิ่งด้วยกันเรามีเพื่อนไปเรามีคนคอยสนับสนุนงานหรือว่ามีคนร่วมกันทำบุญทำให้กิจกรรมของทางสภาสังคมสงเคราะห์เนี่ยบรรลุวัตถุประสงค์ได้เนี่ยเราถือว่าเป็นนิมิตหมายที่ดีสำหรับเด็กซึ่งจะส่งต่อไปยังเด็กนักเรียนโรงเรียนตระเวนชายแดนนะคะ
อืม ค่ะ ค่ะ
ก็คือคอนเซปต์ของเราก็คือว่า คือหนึ่งเราไม่ได้วิ่งระยะไกลนะคะเราทำแค่มีแค่3กิโล5กิโลแล้วก็10กิโลโดยปกติก็จะเป็นแบบเหมือน21 กิโลอะไรใช่ไหมคะแต่อันนี้ก็คือแค่ย่อๆลงมาทำให้เริ่มจากออกกำลังกายเล็กๆน้อยๆทำให้สุขภาพแข็งแรงแล้วก็
อืม 21 กิโลค่ะ
อีกประการหนึ่งเนี่ยนะคะเราก็มองว่าการที่เราทำคอนเซปต์นี้ค่ะมันจะทำให้การทำงานของเราเนี่ย ร่วมกันได้ดีเช่นเราไปด้วยกันคุยกันไปทำงานกันไปออกวิ่งออกกำลังกายกันไปเราก็ถือว่าอันนี้ก็คือเป็นส่วนหนึ่งของสภาสังคมสงเคราะห์อยู่แล้วที่อยากจะร่วมมือกับทุกๆหน่วยงานอยากจะร่วมมือกับประชาชนในหลายๆมิตินะคะเข้ามาทำงานของสภาสังคมด้วยกันนะคะ
ก็คือเราไม่ได้เดินคนเดียว
ใช่เรามี
ค่ะ
เราเดินไปกับเพื่อนๆแล้วก็พันธมิตรด้วยนะคะทีนี้พอเป็นสองหัวใจไปด้วยกันเนี่ยงานนี้ต้องมาเป็นคู่เท่านั้นไหมคะรายละเอียดของงานวิ่งตอน
พันธมิตรค่ะเรามีพันธมิตรร่วมกันค่ะ
ของงานใช่ไหมคะ
นี้เป็นยังไงคะ
ก็คือจริงๆเราขายบัตรทั้งเดี่ยวและคู่นะคะถ้าใครมาคู่ก็จะได้ราคาพิเศษคือ 1,000 บาทนะคะมาด้วยกัน2คนแต่ถ้าใครมาเดี่ยวก็จะเสีย600
ค่ะ อืม
บาทนะคะวิ่งคนเดียวนะคะก็จะแพงขึ้นมานิดนึงเราก็อยากจะให้ไปชวนเพื่อนมาจะได้ราคาที่พิเศษด้วย
อืม ค่ะ
แล้วก็อีกประการหนึ่งนะคะ สวนที่เราจัดวิ่งในครั้งนี้ถือว่าเป็นพิเศษมากๆนะคะเรารวม4สวนเข้าด้วยกันนะคะแล้วก็มีสวนวชิระเบญจทัศน์หรือสวนรถไฟและก็สวนสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์นะคะ
ค่ะ ค่ะสวนรถไฟ อ๋อค่ะ
แล้วก็ต่อไปก็คือสวนจากภูผามหานทีนะคะ
อืม
และอีกสวนหนึ่งก็คือสวนจตุจักรเราวิ่งคอร์สกันทั้งหมด4สวนใน10 กิโลนะคะ
โอ้โฮ ค่ะค่ะ
ก็ไฮไลท์อยู่ที่สวนจากภูผามหานทีก็จะสวยกว่าสวนปกตินิดนึงนะคะจะมีน้ำตกระหว่างทางมีดอกไม้มีผีเสื้อมีอะไรให้เราดูริมทางมันก็จะทำให้จากที่เหนื่อยก็ไม่เหนื่อยก็จะเห็น
อื ม
ภาพวิวข้างทางที่สวยงามนะคะ
อืม
แล้วก็พอเมื่อจบแล้วกลับมาถึงเส้นชัยแล้วเนี่ยก็จะมีอาหารรอเรามีของที่ระลึกมีของฝากจากสปอนเซอร์ทั้งหลายที่มาร่วมกับเรานะคะก็อยากเชิญชวนนะคะว่า
ค่ะ ค่ะ
เราจัดเป็นครั้งแรกในรอบ 65 ปีนะคะถือว่าเป็นงานที่พิเศษที่สุดของสภาสังคมสงเคราะห์งานหนึ่งเลยค่ะ
อืมค่ะ
วิ่งไปถ่ายรูปไปน้องหนิง
เออ
นะคะระหว่างทางเราก็จะมีน้ำมีอะไรบริการอยู่ด้วยตลอดนะคะ
ค่ะ ค่ะ เพราะเท่าที่ฟังเหมือนกับว่าจริงๆก็คือจุดประสงค์อยากจะให้เชิญชวนคนที่รักไปด้วยกันไป
ใช่
ค่ะ
เดินเดินวิ่งวิ่งออกกำลังกายในสวนไปถ่ายรูปไปสนุกกัน
ใช่ใช่ ไปคุยกันไปสนุกใช่ ใช่ไปสนุกกัน
จริงๆจุดประสงค์น่าจะเป็นในแนวนั้นด้วยนะคะ
ใช่ใช่
ค่ะ
ค่ะทีนี้สำหรับงานนี้เนี่ย กิจกรรมที่จะเกิดขึ้นก็คือวันที่ 25
ค่ะ
พฤษภาคมนี้
ค่ะ
นะคะรายละเอียดจะเริ่มต้นตอนกี่โมงอะไรยังไงบ้างคะ
ก็เราจะเริ่มกันตั้งแต่ตี 5นะคะแล้วก็ปล่อยตัวนักกีฬาแล้วก็วิ่งคิดว่าใช้เวลาไม่นานนะคะประมาณสัก9
ค่ะ
นาฬิกาก็น่าจะจบ
อื
ค่ะ
มค่ะแล้วก็นอกจากนั้นเนี่ยในงานนี้ก็จะมี มอบถ้วยรางวัลด้วยมีรางวัลหลากหลายประเภทมากทั้งแบบคู่แบบเดี่ยวแบบผสม
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
รายละเอียดเป็นยังไงคะ
เราได้พระมหากรุณาธิคุณนะคะจากพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวนะคะก็แล้วก็สมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีแล้วก็รวมถึง พระเทพรัตนราชสุดาที่ให้ถ้วยเรามาประทานถ้วยให้กับทางสภาสังคมสงเคราะห์มานะคะ ก็จะมีประเภทชายคู่หญิงคู่ประเภทผสมแล้วก็เดี่ยวด้วยพร้อมเงินรางวัล
อืม ค่ะ
แล้วก็แถมเหรียญสวยด้วยค่ะ
โอ้เนี่ยไม่รู้ว่าจะมีภาพให้ดูหรือเปล่านะคะว่าเพราะว่าเหรียญเนี่ยหรือบางทีเสื้อเหรียญเนี่ยอันนี้
<laughs>
มา
มาแล้วโอ้เหรียญสวยเลยนะคะเหรียญนี้ก็เป็นสิ่งจูงใจให้นักวิ่งมาลงสมัครด้วยนะคะ
ใช่ ใช่ ถูกถูก
ค่ะ
นี่ก็จะเป็นเหรียญ
พิเศษด้วยน้องหนิง
ค่ะ
มีแฟนซีด้วยค่ะ
อ่าใช่ใช่นิงเห็นในข้อมูลเนี่ยมีรางวัลของคนที่แต่งแฟนซีสองหัวใจเป็นหนึ่งเดียวนี่คือธีมใช่ไหมคะ
มีรางวัลพิเศษแฟนซีด้วย <laughs> ค่ะ ใช่ ใช่
ค่ะ
ทีม
ซึ่งก็แล้วแต่ใครจะ create มาว่า
ค่ะเชิญชวนด้วยใช่
สองหัวใจเป็นหนึ่งเดียวเนี่ยจะออกมาในรูปแบบไหนยังไงบ้าง
จริงๆในส่วนการโฆษณาประชาสัมพันธ์เราจะมีน้องๆที่เป็น นักแสดงนะคะซึ่งน้องๆก็จะไปลงในกลุ่มแฟนคลับเขาเราจะมีนักวิ่งนะคะเราจะมี
ค่ะ อืม ค่ะ
เพจของนักวิ่งทั้งหลายนะคะ
ค่ะ
เราจะมีเพจของแฟนซีแห่งประเทศไทยด้วยนะคะพี่ๆเขาเนี่ยรับทราบข่าวละแล้วเดี๋ยวเขาก็จะแต่งแฟนซีกันไปนะคะเพื่อที่จะ
อืม อื ม
ช่วงชิงรางวัลแฟนซีกันด้วยนะคะค่ะ
ค่ะ ค่ะ ทั้งสองท่านจะลงในกลุ่มนี้ด้วยไหมคะกลุ่มแฟนซี <laughs> แต่จะลงกิจกรรมวิ่งในครั้ง
ลงค่ะลง
ลงค่ะ
นี้ด้วยใช่ไหมตอนนี้
จูงมือกันไปลง
ลงค่ะ
น่าจะฟิตซ้อมกันน่าดูเลยทีเดียวนะคะทีนี้สำหรับ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ตัวกิจกรรมนี้ที่สำคัญอีกเรื่องหนึ่งก็คือว่า นอกจาก ความพิเศษที่มีแล้วเนี่ยซึ่งเป็นครั้งแรกในรอบ 65 ปีสิ่งที่สำคัญก็คือรายได้จากการจัดกิจกรรมในครั้งนี้จะนำไปสนับสนุนภารกิจในด้านไหนยังไงบ้างคะ
ค่ะ อย่างที่พี่อ๋อยแจ้งเมื่อสักครู่นะคะว่ารายได้ของเราเนี่ย เราจะมีช่วยทุก ไม่ว่าจะเป็นเด็กสตรีคนพิการผู้สูงอายุนะคะแล้วก็ทุนการศึกษาแต่งานนี้เนี่ยเราก็จะเน้นในส่วนของการช่วยของเด็กนักเรียนที่โรงเรียนตชด.ทั่วประเทศของกรมสมเด็จพระเทพอะค่ะค่ะเราก็จะมุ่งเน้นไปตรงนั้นนะคะ
ค่ะ
ค่ะ
เด็กๆที่อยู่ที่โรงเรียนตชด.ทั่วประเทศเนี่ยเขามีสภาพความเป็นอยู่เป็นยังไงล่ะคะ
ค่ะ หนึ่งคือชายแดนอยู่แล้วนะคะอยู่ไกลมากนะคะการจะเข้าถึงน้องๆตชด.โรงเรียนตชด.เนี่ย
ค่ะ ค่ะ
เข้าไปถึงยากนะคะเราเองเรามีพันธมิตรที่เป็นพี่ๆที่ในกลุ่มตชด.นะคะเราคุยกันละเราจะเข้าไปช่วยน้องๆน้องๆเนี่ยจะอยู่ระดับประถ
ค่ะ
มมานะเป็นเด็กเล็กซะส่วนใหญ่ซึ่งตรงนี้เขาจะเน้นในส่วนของการ ใช้ชีวิตโดย ในพื้นบ้านนะคะปลูกผักเองทำเป็ดเลี้ยงปลาอะไรทำอาหารเองอะไรเองเนี่ยตรงนี้เราจะเข้าไปช่วยนะคะไปช่วยเขาด้วยแล้วก็ให้ทุนการศึกษาน้องๆด้วยค่ะให้เขาเรียนได้จนถึงจบระดับประถม
ค่ะ ค่ะ
6อะไรอย่างเงี้ยค่ะค่ะซึ่งเราลงไปช่วยอยู่แล้วนะคะซึ่งจริงๆเรามีอยู่แล้วเราให้ทุนการศึกษาน้องๆอยู่แล้วแต่เราจะเพิ่มมากขึ้นค่ะเราจะช่วยให้มากยิ่งขึ้นนะคะ
ค่ะคาดหวังว่ากิจกรรมนี้จะสามารถสนับสนุนภารกิจที่ตั้งใจเอาไว้ได้มากน้อยแค่ไหนยังไงบ้างคะ
ค่ะ ต้องทำให้ได้ค่ะต้องทำให้ได้คาดหวังว่ายังไงก็ตามแต่เรายังไงเราตั้งใจที่จะช่วย
<laughs>
น้องๆที่อยู่ในการดูแลของกรมสมเด็จพระเทพอยู่แล้วเราต้องทำให้ได้ค่ะยังไงก็ต้องสำเร็จ
ก็ ครั้งนี้ก็
<laughs> ค่ะ
คือความจะสำเร็จจะเกิดขึ้นก็ได้จากร่วมแรงร่วมใจนะคะ
ค่ะ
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 ก็ฝากจากรายการนี้เข้าไปด้วยเผื่อจะเป็นอีกกระบอกเสียงหนึ่งให้คนมาช่วยกันนะคะ
ค่ะ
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 ตอนนี้คนสมัครเป็นยังไงบ้างแล้วคะเยอะแล้วหรือยังคะ
ก็เยอะเยอะอยู่นะคะครึ่งทาง
ค่ะ ค่ะ
แต่ยังต้องการอีกเยอะต้อง
<laughs> ก็ต้องการอีกเยอะ
ค่ะ
ไปช่วยกันอีกเยอะแต่เราก็
ค่ะ
ค่ะ
มีพันธมิตรที่ร่วมกันทำนะคะแล้วก็ในส่วนของผู้ที่มาสนับสนุน โครงการนี้นะคะก็จะมาช่วยกันสนับสนุนช่วยกันประชาสัมพันธ์ช่วยกันเชิญชวนเพื่อที่จะให้ประสบความสำเร็จตามวัตถุประสงค์ที่เราตั้งไว้ด้วยค่ะ
ค่ะ
ค่ะ
อย่าง ภาคเอกชนเองก็มาร่วมสนับสนุนในกิจกรรมนี้ด้วยเช่น
ค่ะ ใช่ใช่ ใช่
ค่ะ
เดียวกันเนี่ยนะคะ
ค่ะ
มีอะไรที่จะเป็น ของแจกอะไรให้กับนักวิ่งทั้งหลายเนี่ยนะคะได้มีการพูดคุยกันว่ายังไงบ้างไหมคะ
โอ้โห บางท่านก็มอบเป็นเงินมานะคะ
อืม
บางรายก็เป็นของมาให้กับคนที่มาวิ่ง
ค่ะ ค่ะ
หลากหลายมากๆเลยค่ะอยากให้ติดตามนะคะจริงๆของสภาสังคมเราเนี่ยค่ะนอกจากงานวิ่งเราก็จะมีงานต่อๆไปเรื่อยๆนะคะมันจะเป็นปีที่เรา ทางทุกๆท่านนะคะก็ต้องบอกว่าใจบุญมากๆร่วมกันทำงานเพื่อที่จะ หา รายได้เพื่อจะไป support งานของสภาสังคมให้ลุล่วงให้ครบทุกมิตินะคะ
ค่ะ
ก็ปีนี้ก็อยากให้ติดตามสภาสังคมสงเคราะห์นะคะ
ค่ะ
ช่วยติดตามเพจของสภาก็ได้อะไรเงี้ยค่ะว่าตอนนี้เขามีงานอะไรถ้าใครอยากจะทำบุญนะคะ
อืม ค่ะ
ในช่วงนั้นก็เรียนเชิญได้เลยค่ะ
ค่ะคือภารกิจสำคัญของดร.ปูเนี่ยก็จะดูในเรื่องของการที่จะช่วย จัดกิจกรรมหารายได้ต่างๆเพื่อเอามาสนับสนุนกิจกรรมของทางสภาสังคมสงเคราะห์ด้วยนะ
ใช่ ภารกิจหลักของสภาสังคม
ค่ะ
คะตรงนี้ในแง่ของกิจกรรมในอนาคตต่อไปเนี่ยเราวางเอาไว้ว่ายังไงบ้างคะ
ก็จากวิ่งใช่ไหมคะจากวิ่งก็จะมีงานโบว์ลิ่งการกุศล
อื
ชิงถ้วยพระราชทานนะคะก็
มค่ะ
จากวิ่งเสร็จก็ไปโบว์ลิ่งจากโบว์ลิ่งเสร็จก็ไปงานวันแม่จากงานวันแม่เสร็จก็จะไป งานเทศมหาชาติทอล์กมหาชนนะคะ
ค่ะ
จากงานนี้ก็ไปงานกาชาดเรามีงานแบบเดือน
ทั้งปีค่ะน้องเหน่งเราจะมี
แทบจะ
ค่ะ
ภารกิจของเราทั้งปี
เยอะเยอะมากๆเลยค่ะอยากให้ติดตามนะคะแล้วก็ปีนี้ก็เป็นปีที่สนุกต้องบอกว่าเป็นปีที่สนุกแล้วก็ทุกคนพี่ๆเนี่ยช่วยกันทำงานเต็มที่ของสภาเพื่อให้
ค่ะ
ภารกิจที่ตั้งเป้าหมายไว้นะคะสำเร็จลุล่วงด้วยดีค่ะ
ค่ะพี่อ๋อคะในฐานะของเลขาสภาสังคมสงเคราะห์เนี่ยเราได้วางแนวทางของทางสภาสังคมสงเคราะห์ต่อไปยังไงบ้างคะในอนาคตเนี่ยค่ะ
ค่ะ ค่ะก็ ตอนนี้นะคะเรามีท่านประธานนะคะเป็นคนหนุ่มไฟแรงนะคะท่านร้อยตำรวจโทดร.มนัส โนนุชนะคะท่านก็ฝากตลอดเลยบอกพี่ๆเราต้องช่วยกันในการที่จะสร้าง ภารกิจของสภาสังคมที่บรรพบุรุษเราทำไว้ดีอยู่แล้วเพราะฉะนั้นเรามาช่วยกันเราคนรุ่นใหม่เราต้องทำให้มันดีกว่าเดิมเพื่อที่จะเสริมภารกิจที่บรรพบุรุษทำไว้เนี่ยให้กว้างกว่าเดิมเพราะฉะนั้นตอนนี้อย่างที่แบบบอกเราขยายภาคนะคะเดิมเรามีแค่12ภาค
ค่ะ
ตอนนี้เราขยายท่านประธานภาคของเราเนี่ยเป็น20ภาคแล้วเรามีเจ้าหน้าที่ภาคอยู่ตามภาคต่างๆเรามีเชฟจิตอาสาอยู่ในจังหวัดต่างๆซึ่งตรงนี้เนี่ยท่านประธานภาคหรือเจ้าหน้าที่ภาคเนี่ยเขาจะรู้มากกว่าเราเพราะเราอยู่ส่วนกลางกรุงเทพถูกไหมคะเราก็จะรู้แค่ภายในกรุงเทพแต่ว่าท่านประธานภาคทั้ง20ภาคเนี่ยท่านอยู่ในชุมชนในพื้นที่ท่านจะรู้ว่าตรงไหนเกิดเพศภัยตรงไหนเดือดร้อนหรือตรงไหนต้องการความช่วยเหลือท่านจะเป็นตัวหลักในการที่จะทำให้ภารกิจของสภาสังคมเราเข้าถึงประชาชนมากขึ้นนะคะซึ่งท่านประธานภาคเนี่ยก็คือจะเป็นคนที่ช่วยเราได้มากยิ่งขึ้นนะคะ ตอนนี้พวก ส่วนกลางนะท่านประธานท่านรองประธานพี่แล้วก็ คณะผู้บริหารเนี่ยเราก็จะลงพื้นที่ทั้ง 20 ภาคในการที่จะลงไปช่วยเหลือไปพบปะองค์กรสมาชิกไปพบปะว่าเขาต้องการให้เราช่วยตรงไหนนะคะต้องการให้เราทำ ภารกิจตรงไหนช่วยเขาอย่างเงี้ยเราจะร่วมกัน
อืม
ซึ่งไม่ใช่แค่เราทำเอง
ค่ะ
เราจะมีMOU กับพม.
ค่ะ
พก.พม.นี่ก็คือพัฒนาชุมชนทั่วประเทศถูกไหมคะพก.นี่คือคนพิการซึ่งคนพิการก็เป็นภารกิจหลักของเราอีกเหมือนกันที่เราต้องดูแลคนพิการพี่น้องคนพิการด้วยนะคะแล้วก็จะมีมหาไทยนะคะอากาชาดนะคะก็จะมีสาธารณสุขอสม.นะคะแล้วก็จะมี
อืม ค่ะ ค่ะ ค่ะ
แพทย์ ทนายอาสานะคะแล้วก็จะมี เยอะแยะไปหมดเลยค่ะที่เรา MOU ร่วมกันนะคะเวลาเราออกหน่วยทีนึงเนี่ยเราก็จะนำกลุ่มที่เรา MOU ด้วยกันไปออกด้วยกัน
อืม
นะคะคุณหมอฟันก็จะไปทำฟันให้คุณหมอ สัตวแพทย์ก็จะไปดูแลตรงนี้คุณหมอหูหมอตานะคะแพทย์แผนไทยทนายจิตอาสาอะไรเงี้ยเราออกเป็นชุดใหญ่ไปด้วยกันทั้งหมดเลยค่ะเราบูรณาการให้เป็นสภาสังคมยุคใหม่นะคะที่จะลงถึงประชาชนจริงๆลงถึงพี่น้อง รักญาติจริงๆอะไรเงี้ยค่ะคือตั้งใจขนาดนั้นนะคะ
ค่ะ อืม
ค่ะ
ปกติเวลาเราลงไปช่วยเหลือเนี่ยเขาจะต้องการแบบเป็นเรื่องของเงินหรือว่าเรื่องของสิ่งของอย่างเดียวไหมคะหรือว่าเรายังไงคะ
ค่ะ ค่ะ เราจะลงไปดูก่อนนะคะเรามีนักสังคมสงเคราะห์นะคะที่จะไปดูว่า
ค่ะ
เขาต้องการความช่วยเหลือตรงไหนต้องการ เฉพาะหน้าเราก็จะช่วยเฉพาะหน้าก่อนและจะดูต่อเนื่องว่าหลังจากช่วยเฉพาะหน้าเสร็จแล้วเนี่ยเราจะช่วยเหลือยังไงให้เขายั่งยืนไปทำอาชีพให้เขาไหมอย่างเมื่อกี้เนี่ยพี่อ๋อยไปซอยสวนเงินมามีคุณป้าคนหนึ่งอ่ะเขาทำอาหาร ตามสั่งแล้วก็ก๋วยเตี๋ยว
ค่ะ ค่ะ
อุปกรณ์พังหมดเลยก็มาขอความช่วยเหลือสภาสังคมสงเคราะห์พี่อ๋อยก็ลงไปมอบนะคะน้องๆนักสังคมสงเคราะห์จะลงไปดูก่อนว่าเขาต้องการอะไรก็เอารถก๋วยเตี๋ยวไปให้เอาหม้อก๋วยเตี๋ยวไปให้เอาเก้าอี้เอาโต๊ะเอาเตาแก๊สถังแก๊สอุ้ยดีใจมากดีใจมากว่าเราไปช่วยเขาเพราะเราต้องการให้เขาเลี้ยงครอบครัวเขาอยู่กัน11คน
โอ้ โอ้โห
11 คนในบ้านหลังเดียวเราก็เลยบอกว่าถ้าอย่างนั้นเนี่ยคุณป้าเรามาเป็นกำลังใจนะคะในการที่ให้คุณป้าเนี่ยทำอาชีพต่อเนื่องจากที่คุณป้าทำอยู่แล้วนะคะทั้งทำอาหารตามสั่งกับก๋วยเตี๋ยวเนี่ยแล้วก็จะได้ดูแลทั้ง11คนได้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ค่ะ อืม ค่ะ
เราก็ลงไปช่วยเหลือซึ่งเขาขอความช่วยเหลือมาน้องนักสังคมก็จะลงไปดู
อืม
นะคะว่าตรงไหนที่เราช่วยได้เราก็จะช่วยทันทีอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็มอบทุนในการประกอบอาชีพเบื้องต้นให้ด้วย
อืม ค่ะ
ค่ะ
คือหญิงใช้เวลาสักนิดสักหน่อยตรงนี้ในการที่จะได้เรียนถามทั้งสองท่านเพราะว่าจะให้ทุกท่านได้เห็นว่าภารกิจของสภาสังคมสงเคราะห์เนี่ยคือทำหลากหลายแล้วก็ช่วยคนในหลากหลายรูปแบบและทั้งประเทศจริงๆเพราะฉะนั้น
ค่ะ ใช่ใช่ ค่ะ ค่ะ
งานวิ่งในครั้งนี้เนี่ยจะมีส่วนในการที่จะช่วยสนับสนุนนะคะภารกิจสำคัญที่ทุกๆท่านในสภาสังคมสงเคราะห์มีความตั้งใจตรงนี้จริงๆนะคะเพราะฉะนั้นให้ทั้งสองท่านได้เน้นย้ำกันอีกสักครั้งหนึ่งกันละกันนะคะสำหรับงานวิ่งในครั้งนี้25
ค่ะ
พฤษภาคมเป็นท่านดร.ปูก่อนก็ได้ค่ะ
ค่ะ ก็ขอเรียนเชิญนะคะ ทุกท่านนะคะประชาชนชาวไทยทุกคนนะคะก็มาร่วมกันสร้างบุญนะคะแล้วก็ส่งต่อสิ่งดีๆนะคะไปสู่อีกหลายๆท่านที่รอคอยเราอยู่นะคะก็สามารถจองวิ่งของเราผ่านไปที่ www.jogandjoy.com นะคะแล้วก็ Thailand นะคะหรือไม่ก็ติดต่อไปที่สำนักหารายได้ของสภาสังคมสงเคราะห์ที่เบอร์ 0959582849 ค่ะก็อยากให้เชิญชวนทุกท่านนะคะมาร่วมสนุกแล้วก็ ออกกำลังกายร่วมกันค่ะ
ค่ะเลขาค่ะเชิญค่ะ
ค่ะ ก็อยากจะเชิญชวนพี่น้องประชาชนทุกท่านนะคะในการที่จะมาช่วยเหลือ สภาสังคมสงเคราะห์ในการที่ปฏิบัติภารกิจของสภาสังคมสงเคราะห์เรานะคะในการวิ่งครั้งนี้ก็อย่างที่ท่านรองปูพูดนะคะก็คือเชิญชวนทุกท่านมาร่วมกันในการ วิ่งด้วยกันนะคะจูงไม้จูงมือกันมาครอบครัวคนรักหรือคนข้างบ้านก็ได้เพื่อนฝูงก็ได้นะคะมาช่วยกันแล้วก็ขอติดตามสภาสังคมสงเคราะห์นะคะเรามีกิจกรรมของเราทั้งปีค่ะเพื่อที่จะร่วมกันช่วยเหลือเด็กเยาวชนผู้สูงอายุคนพิการแล้วก็ประชาชนทั่วไปร่วมกันค่ะขอบคุณค่ะ
ค่ะมีเวลาอีกนิดหน่อยค่ะดร.ปูค่ะถ้าหากว่าใครสนใจอยากจะดูกิจกรรมต่างๆหลังจากนี้ด้วยเนี่ยนะคะของทางสภาสังคมสงเคราะห์นี่จะเข้าไปติดตามได้ที่ไหนยังไงคะ
ค่ะ ค่ะ เข้าเพจของสภาได้เลยค่ะนะคะแล้วก็เข้าไปดูว่าไทม์ไลน์ของงานต่างๆของสภามีอะไรจริงๆเรามีตั้งแต่รอบแรกตั้งแต่เดือนกุมภาพันธ์ปีต้นปีมาแล้วนะคะก็คือฉลองครบรอบ65 ปีและเราก็จะมีงานไล่มาเรื่อยๆเป็นงานวิ่งเป็นงานโบลิ่งเป็นงานโอเทศมหาชาติเป็นงานวันแม่ซึ่งเป็นงานวันแม่จะเป็นงานสำคัญที่สุดเหมือนกันนะคะของสภาสังคมสงเคราะห์ซึ่งจริงๆแล้ว ถือว่าเป็นงานหลักเลยทีเดียวสังคมสงเคราะห์เดิมเลยเนี่ยก็จะมีงานวันแม่ที่เป็นหลักมากๆกับงานกาชาดถ้าคนจะเห็นนะคะแต่เดี๋ยวจะมีอีกงานหนึ่งขึ้นมาก็คือเป็นงานราตรีเบิกฟ้าซึ่งเรามีนโยบายว่าเราอยากจะทำทุกปีต่อเนื่องนะคะรวมถึง
ค่ะ
งานวิ่งด้วยถ้ารอบนี้ประสบความสำเร็จเราจะทำต่อไปเรื่อยๆ
ค่ะ ก็คือท่านรองปูเนี่ยท่านจะดูแลในส่วนของกิจกรรมในการหารายได้นะคะ
ค่ะ
แล้วก็จะส่งต่อมาอย่างภารกิจหลักของเราในการที่เราจะช่วยเหลือกลุ่มต่างๆที่พูดถึงไปเมื่อสักครู่เนี่ยค่ะ
ค่ะ
ค่ะ
สุดท้ายค่ะอยากให้ท่าน เลขาอ๋อยเนี่ยนะคะพี่อ๋อยเนี่ยได้เชิญชวนว่านอกจากกิจกรรมวิ่งอันนี้ที่จะมีส่วนช่วยเหลือสภาสังคมสงเคราะห์ในการที่จะ
ค่ะ ค่ะ
เรื่องของทุนทรัพย์ต่างๆที่จะไปใช้ทำประโยชน์แล้วเนี่ย
ค่ะ
ในส่วนของการทำกิจกรรมอื่นๆของสภาสังคมสงเคราะห์เนี่ยอยากจะให้เชิญชวนทุกๆท่านให้มาทั้งติดตามแล้วก็ร่วมกิจกรรมด้วยค่ะ
ค่ะ ค่ะ ค่ะก็ขอเชิญชวนนะคะในส่วนของการ ร่วมกิจกรรมนะคะติดตามตามเพจของสภาสังคมสงเคราะห์นะคะเรามีเพจ Facebook เรามี TikTok นะคะเรามี www ของสภาสังคมสงเคราะห์เรานะคะเราก็จะลงข่าวอยู่ตลอดเวลานะคะเพจเนี่ยเราจะมีน้องๆประชาสัมพันธ์ในการลงข่าวตลอดเวลานะคะ อย่างงานวันสำคัญต่างๆเนี่ยเราจะแยกเป็นประเภทอยู่แล้วนะคะอย่างงานวันแม่อย่างเงี้ยเราก็ มีการมอบรางวัลแม่ดีเด่นแห่งชาติลูกกตัญญูนะคะแล้วก็จะมีผู้มีอุปการะคุณในการที่มาสนับสนุนจัดงานวันแม่ของเรา ซึ่งในการจัดงานวันแม่อย่างที่พี่อ๋อยบอกอะค่ะเราก็จะนำเงินตรงนี้ในการที่ไปสนับสนุนโครงการของสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์นะคะโครงการน้ำพระทัยพระราชทานในการไปแจกถุงยังชีพในการไปให้ จัดโรงครัวสำหรับเพศภัยพิบัติต่างๆที่เกิดขึ้นนะคะแล้วก็ในส่วนของงาน วันคนพิการเราก็จะจัดให้กับเป็นวันชาติของคนพิการ ซึ่งเนี่ยจะอยู่ในเดือนประมาณเดือนพฤศจิกานะคะตรงนี้เราก็จะมีพันธมิตรในการที่จะจัดงานวันคนพิการให้กับพี่น้องคนพิการเป็น
ค่ะ
one stop service นะคะทุกอย่างที่เกี่ยวกับคนพิการออกบัตรคนพิการตรวจคนพิการตรวจอะไรต่างๆเนี่ยจะอยู่ในวันนั้นหมดเลย ซึ่งคนที่ มีจิตศรัทธานะคะมีจิต อยากเชิญผู้ที่ มีกำลังในการที่จะช่วยเหลือคนอื่นต่อไปเนี่ยมาสนับสนุนของเรานะคะสนับสนุนในกิจกรรมต่างๆของสภาสังคมด้วยค่ะ
ค่ะ
ช่วยๆกันนะคะช่วยกัน
ร่วมบริจาคได้ค่ะมาร่วม
ช่วยกัน
ใช่ไหมคะ
บริจาคได้ด้วยนะคะ
ค่ะ ก็บริจาคที่สำนักหารายได้นะคะของสภาสังคมสงเคราะห์นะคะซึ่งในส่วนนี้ก็จะมาสนับสนุนภารกิจต่างๆของสภาสังคมอยู่แล้ว
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ค่ะ
มีหลากหลายช่องทางมากเลยนะคะใน
ช่วยกันช่วยกันใช่ใช่
ค่ะ
การที่จะช่วยกันสนับสนุนสภาสังคมสงเคราะห์แห่งประเทศไทยในพระบรมราชูปถัมภ์เพื่อที่จะทำให้เจ้าหน้าที่ทุกท่านเนี่ยก็จะได้นำเอาความตั้งใจดีๆของคนไทยที่ร่วมกันบริจาคเนี่ยเอาไปช่วยเหลือผู้ที่ประสบปัญหาอยู่ในขณะนี้นะคะแล้วก็อย่าลืมกิจกรรมนี้ค่ะงานวิ่ง
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
BUDDY RUN TWO HEART TOGETHER 2หัวใจไปด้วยกันไปสมัครกันได้นะคะที่ www.jogandjoy.com นะคะก็อย่าลืมค่ะวันที่ 25 พฤษภาคมนี้แล้วยังพอมีเวลานะคะไปสมัครกันได้เลยวันนี้ขอบพระคุณแขกรับเชิญของเราทั้งสองท่านนะคะดร.วรรณปรียาโลหะวัฒนกุลค่ะรองประธานสภาสังคมสงเคราะห์แห่งประเทศไทยในพระบรมราชูปถัมภ์นะคะแล้วก็คุณธิดารักษ์สัจพงษ์ค่ะเลขาธิการสภาสังคมสงเคราะห์แห่งประเทศไทยในพระบรมราชูปถัมภ์ขอบพระคุณ
ขอบพระคุณนะคะขอบคุณค่ะ
พี่ทั้งสองท่านค่ะขอบพระคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ
หมดเวลาของเคลียร์คัดชัดเจนค่ะนี่กับทั้งสองท่านลาไปพร้อมๆกันเลยนะคะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ